สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Star Tarot ยู เอส เอ Channel วันนี้เราก็มาพูดกันถึงหัวข้อที่ว่าในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย จะบอกรักหรือจะบอกเลิกกันดีในวันวาเลนไทน์นี้นะ ทีนี้ผู้จัดก็ได้คำตอบที่ชัดเจนสำหรับคุณแล้ว แต่ทีนี้อันนี้เราดูดวงโดยรวม เราก็ต้องเข้าใจนะว่าปัญหาแต่ละคนสถานะการสถานภาพของแต่ละคนเนี่ยมันก็ต่างกันต้นทุนของแต่ละคนเนี่ยมันก็ต่างกัน ในเรื่องของการที่จะตัดสินใจที่จะอยู่หรือไป ถึงแม้ว่าคุณจะยังรักหรือหมดรักกันแล้วก็ตามจากการที่คุณเนี่ยถูกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรม หรืออาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้เนาะไม่รู้ว่าคุณเป็นฝ่ายทำเขาหรือว่าคุณเป็นฝ่ายที่ถูกเขาทำอย่างน้อยคุณได้เข้ามาดูคลิปวิดีโอเนี่ยคุณก็จะได้รู้คำตอบแหละนะว่า ความสัมพันธ์ของคุณยังไงเอ่อความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยเป็นยังไงคุณจะรับมือหรือว่าจัดการกับเอ่อความสัมพันธ์ของคุณให้มันลงตัวได้อย่างไรนะ พลังงานของไพ่เจ็ดไม้เท้าเนี่ยก็เป็นตัวแทนของใครบางคนในความสัมพันธ์แล้วก็เป็นความหมายเป็น เอ่อกุญแจไขความหมาย คำตอบนะที่คุณต้องการได้รู้นะ เอ่อทีนี้ไพ่เจ็ดไม้เท้าเนี่ยไม่ว่าจะขึ้นมาในลักษณะของไพ่หน้าตรงหรือไพ่กลับหัว ก็เป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับว่าคุณจะต้อง ยืนหยัดอยู่ตรงเนี้ยนะเป็นสถานการณ์ที่คุณไม่ควรที่จะใจร้อนรีบตัดสินใจที่จะอยู่หรือไป แล้วในเวลาเดียวกันเนี่ย พอไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นมาในลักษณะของไพ่กลับหัวเขาก็บอกให้เราได้รู้ว่า เอ่ออย่ายื้อให้เสียเวลาเลยนะหรือถ้าเกิดว่าเราคิด คาดหวังว่าคนคนนี้ จะเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเขาเองสมมุติว่าถ้าคนคนนี้เป็นคนที่เจ้าชู้ชอบนอกใจชอบออกนอกลู่นอกทางนั่นก็เป็น พลังงานของไพ่ The Strength ที่เป็นความหมายของ ในอีกด้านหนึ่งนะที่ใครบางคนเนี่ย นอกจากคุณจะต้องควบคุมอารมณ์ ความคิด ความต้องการของตัวคุณเองอย่างบางคนเนี่ยที่มันมีมากเกินก็ต้องควบคุมให้มันพอดี อย่าให้ครอบครัวเดือดร้อนอย่าให้คนใกล้ตัวเดือดร้อนอย่าให้ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย ต้องถึงจุดจบใครบางคนทนคุณไม่ไหว และในเวลาเดียวกันไพ่ใบนี้ในอีกความหมายหนึ่งก็หมายความว่าคุณจะต้องควบคุมอารมณ์ แล้วก็เอ่อ นิสัยไอ้ความใจร้อนของคุณด้วยนะสมมุติว่า ถ้าคุณเนี่ยรู้ว่าแฟนของคุณเนี่ยนอกใจคุณ นะอยู่ตรงนี้แค่ตัวหรือว่าแต่ใจเนี่ยไปอยู่ที่อื่น หรือในเวลาเดียวกันเนี่ยคุณอาจจะถูกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรม นะแล้วก็เหมือนกับเป็นสถานการณ์ที่คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเรียกร้องต่อว่าต่อขานอะไรใดๆนั่นก็คือพลังงานของไพ่หกเหรียญแล้วก็ไพ่สองดาบ ในเหตุการณ์นี้มันอาจจะมีการกระทำที่ใครบางคน นะคิดว่าคุณเนี่ย ไม่มีทางออกไม่มีทางไปหรือว่าเขาอาจจะคิดว่าคุณเขาอาจจะคิดว่าเขาอะนะถือไพ่เหนือกว่าคุณ มันก็เลยเป็นพลังงานของไพ่หกเหรียญที่เป็นไพ่กลับหัวไพ่หกเหรียญเนี่ยถ้าเป็นเรื่องเงินทองผลประโยชน์เนี่ยมันก็จะมีทั้งด้านบวกและด้านลบแต่ถ้าเป็นในเรื่องความรักความสัมพันธ์อันเนี้ย ถ้าเป็นไพ่หน้าตรงเนี่ยคุณก็จะเห็นภาพนะว่าคนคนนึงเนี่ยถือตาชั่งอยู่แต่ เอ่อทำเป็นเหมือนกับว่า เขาเนี่ยอยู่ในความสัมพันธ์กับใครบางคนยังเลี้ยงดูหรือว่า มีความรับผิดชอบในหน้าที่เหมือนกับว่ายังอยู่ด้วยกัน เหมือนคนรักคู่ครองที่แบบว่า ปกติอะเนาะ ถ้าดูภายนอกนะหรือว่าสิ่งที่ใครบางคนมองมาเพราะว่าอะไร พลังงานของไพ่เก้าถ้วยเนี่ยบอกให้เราได้รู้ว่าในเหตุการณ์เนี่ยมันมีในเรื่องของการตบตากันมันมีในเรื่องของการเล่นละครสร้างภาพทำเป็นว่าทุกอย่างเนี่ยโอเคนะ แต่จริงๆเนี่ยมันไม่โอเคเพราะว่าไพ่ไพ่หกถ้วยเนี่ย เออขอโทษไพ่เก้าถ้วยขึ้นมาในลักษณะของไพ่กลับหัวหมายความว่าคนที่ต้องแสร้งทำเป็นว่าเออตัวเองเนี่ยมีความสุข นะเล่นละครอยู่ตรง เอ่อณจุดนี้ในความสัมพันธ์นี้ในที่ทำงานแห่งนี้หรืออะไรก็ตามแต่ทีนี้วันนี้เราพูดกันถึงในเรื่องของความรัก มันก็เป็นสถานการณ์ที่เขาจะต้องเอาตัวรอดแล้วก็ ซ่อนความรู้สึกไม่อยากให้ใครรู้ว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ของเขาเป็นยังไงแล้วก็ไม่อยากจะให้คนรักคู่ครองของเขารู้ว่าตัวเขาเองเนี่ย รู้ถึงพฤติกรรมความคิดและก็การกระทำของเขาทุกอย่างว่าเขาเนี่ยเป็นคน เอ่อไม่ซื่อสัตย์กับคนรักคู่ครองหรือเป็นประเภทเอ่อมีความสุขบนความทุกข์ของคนรักคู่ครอง แต่เป็นไง อีกฝ่ายนึงเนี่ยยังต้องอาศัยพึ่งพาอีกฝ่ายนึง เราก็เหมือนยังจะต้อง ขอความช่วยเหลือที่พักพิงที่พึ่งพิงหรืออะไรก็ตาม มันก็เลยเป็นความสัมพันธ์ที่ผู้จัดบอกนะว่ามันจะไม่ได้รับความเท่าเทียมแต่คุณก็ยังต้องพึ่งพาอาศัยกันฉะนั้นไอ้ความหมายของไพ่ The Strength เนี่ยที่เป็นผู้หญิงพยายามแบบว่า ลูบ หัวเสือเนี่ยให้มันเชื่องให้มันแบบ calm down หมายความว่า เขาก็พยายามควบคุมสติอารมณ์ของเขาด้วยว่าในเหตุการณ์เนี้ยเธอจะมาทำเป็นหยิ่งในศักดิ์ศรีไม่ได้ เรายังต้องพึ่งพาอาศัยเขานะเหมือนกับว่าเรายังต้องการคนคนนี้ในชีวิตเราเพื่อเดินเคียงคู่ไปกับเรา <laughs> อะไรประมาณนี้เนี่ยเราก็ต้องแบบ ใจเย็นนะทำทุกอย่างเพื่อความอยู่รอดอาจจะต้องใช้ ความมันยาสาไถหรือทำอะไรก็ได้แล้วรวมไปถึงในเรื่องของการสร้างภาพที่ผู้จัดบอกมาเนี่ยนะว่า คุณยังอยากอยู่ในความสัมพันธ์นี้คุณยอมรับทำใจได้นะกับไอ้พฤติกรรมไอ้นิสัยของเขาซึ่งจริงๆเนี่ย ไพ่ก็บอกว่ามันมันไม่โอเคแต่ตัวตนของคุณเนี่ยมันเป็นไพ่สองดาบนะหมายความว่า เป็นสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกน้ำท่วมปาก ตัดสินใจอะไรไม่ได้จะหยิ่งในศักดิ์ศรีอยากจะออกจากตรงนี้ก็งานก็ยังไม่มีนะแล้วก็สถานะตัวเองก็ยังไม่เข้มแข็งพอในด้านจิตใจ สมมุติว่าถ้าคุณเนี่ยอยู่ต่างถิ่นต่างแดนอย่างเงี้ย อาจจะรู้ว่าแฟนเจ้าชู้ แอบแบบเล่นแอปทางสื่อออนไลน์หาคู่นู่นนี่นั่นหรืออะไรก็ตามเงินทองเนี่ยที่จะต้องเลี้ยงดูคุณก็เจียดแบ่งปันเอาไปให้คนอื่นหรืออะไรแบบนี้นะเลี้ยงดูคุณเหมือนกับว่า แบบขอไปทีเหมือนกับแค่ทำหน้าที่ไปอย่างนั้นอะไรแบบนี้เพราะว่าอย่างไพ่ The Judgment เนี่ย เอ่อก็เป็นตัวแทนของ สถานการณ์ที่เป็นอยู่ที่คุณได้รู้คุณได้ตื่นรู้ไพ่ใบนี้เขาก็เป็นเหมือนกับว่าคล้ายๆกับไพ่ The Tower ที่คุณได้ รู้ความจริงบางอย่างแบบว่า อย่างชัดเจนแล้วแหละแบบว่าบางทีเราพยายามที่จะโกหกตัวเองเนาะเพื่อให้เราเนี่ยได้อยู่ในความสัมพันธ์นี้หรือว่ามองในแง่บวก แต่เป็นไงในเหตุการณ์เนี้ยมันจะมีสถานการณ์บางอย่างที่บอกให้เราได้รู้ว่า เอ่อการที่คุณอยู่ตรงเนี้ยคุณรอคำตอบคุณให้โอกาสกันคุณรอที่จะพิสูจน์ว่า เอาจริงๆแล้วคนคนนี้เนี่ยเอ่อ ถ้าเกิดว่าเขาแบบว่าออกนอกลู่นอกทางเนี่ยบางทีเราก็อยากจะแบบให้โอกาสกันเนาะยังอยากจะโทษว่าเอ๊ะเป็นความผิดของฉันหรือเปล่าที่บางทีฉันปล่อยเนื้อปล่อยตัวเป็นความผิดฉันไหมที่บางทีแบบว่าฉันต้องออกไปหางานทำแล้วไม่มีเวลาใส่ใจกับเขาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะหรือบางทีฉันอาจจะรู้ว่าเขานอกใจฉัน ฉันก็อดไม่ได้อะที่จะทำเป็นแบบ งอนโมโหหรือว่าทำท่าทีแบบกระด้างกระเดื่องหรืออยากจะทำให้เขารู้ว่า ฉันไม่พอใจฉันไม่โอเคนะอะไรประมาณเนี้ยบางที คุณก็อยากจะแบบว่ามีเอ่อ การกระทำในลักษณะนั้นนะเนาะที่แบบว่า ในช่วงเนี้ย แต่ทีนี้มันก็ทำไม่ได้อย่างที่แบบว่า อย่างที่คุณต้องการแล้วแบบเหมือนกับว่าคุณก็พยายามแบบว่าเอ่อ มองในด้านบวกแล้วก็ ยังคิดว่าเอ๊ะมันอาจจะเป็นความผิดของเราด้วยหรือเปล่าหรืออะไรแบบเนี้ยแต่อย่างที่บอกเนาะคุณก็ให้โอกาสกันแล้วนะก็ตอนนี้คุณก็พอจะรู้แล้วว่า เอ่อ ไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นธรรมชาติของเขามันเป็นในเรื่องของความเจ้าชู้ของเขาเพราะเขาโอกาสแล้ว แล้วก็สถานการณ์มันอำนวยอย่างเงี้ยนะ ก็นั่นก็คือความหมายของไพ่ The Judgment ที่เราได้รู้แบบ เต็มที่แล้วนะเราจะหลอกตัวเองต่อไปไม่ได้ แต่คุณก็มีความจำเป็นนะในอีกด้านหนึ่งที่ว่ายังจะตัดสินใจเด็ดขาดไม่ได้การออกจากตรงนี้ค่าเช่าก็แพงงานที่เราทำเนี่ยก็แค่พอกินมันไม่ได้มีเหลือเก็บหรือว่าไม่ได้มีเหลือจ่ายไอ้ค่าเช่าบ้านค่าใช้จ่ายสำหรับ อยู่คนเดียวอะไรแบบเนี้ยนะหรืออย่างบางคนเนี่ยพอมันมีพลังงานของไพ่ ควีนถือเหรียญที่เป็นไพ่กลับหัวเขาก็รู้ตัวเขาแหละว่า ตอนเนี้ย เขาเนี่ยถูกทิ้งถูกด้อยค่าอะไรแบบเนี้ยนะแต่ว่าความสัมพันธ์อันเนี้ยคุณอยู่กันมานานคุณอาจจะมีหนี้สินทรัพย์สิน หรือว่ามีสินสมรสอะไรที่เอ่อคุณจะต้องรอ <laughs> อย่างบางคนเนี่ยเอ่อคู่ที่ผู้จัดรู้จักเนี่ย เขาอยู่กันมานานรู้ว่าแฟนเจ้าชู้บางทีก็ต้องปล่อยไปเลยแล้วก็ เขาก็อยู่ตรงนี้ทำหน้าที่ของเขา แล้วรอว่าเมื่อไหร่เนี่ย แฟนเนี่ยนะจะหมดแรง <laughs> หมดแรงแบบว่าเอ่อหมดกำลังนะที่จะไปนู่นนี่นั่นแล้วก็เอ่อถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเนี่ย เกิดเขาไม่อยู่แล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยนะทุกอย่างบ้านช่องทรัพย์สินอะไรเงี้ยมันก็ตกเป็นของเขาเขาก็เลยเหมือนกับว่าฉันไม่คิดมาก <laughs> กับการที่จะลุกขึ้นมามองหาทนายทำเรื่องหย่าอะไรต่ออะไรเนี่ยโอ้โหมันก็เลยเขาก็กลัวว่า เดี๋ยวมันจะต้องกลายเป็นศัตรูกันนะผู้ชายก็ต้องลำเลิกแม้เธออยู่บ้านฉันเป็นคนเลี้ยงดูออกค่าใช้จ่ายอะไรทุกอย่างอ๋อจะมาแบ่งครึ่งอะไรต่ออะไรมันก็จะต้องมานั่งทะเลาะกันแล้วก็ยิ่งมองเห็นความ เห็นแก่ตัวความใจร้ายของอีกฝ่ายหนึ่งซึ่งแบบ ทุกวันนี้เราก็เหนื่อยมากพอแล้วอย่างบางคนเนี่ยถ้าเป็นตัวแทนของไพ่เอ่อควีนถือเหรียญเนี่ย คุณก็คงอายุเยอะแล้วล่ะอย่างน้อยเนี่ย ต้องมีละห้าสิบห้าขึ้นไปนะแล้วห้าสิบห้าขึ้นไปเนี่ย สภาพร่างกายอะไรมันก็เปลี่ยนอารมณ์อะไรก็เปลี่ยนแล้วก็เหมือนกับว่าตอนนี้สุขภาพก็ไม่ดีฉะนั้นตอนนี้แทนที่เราจะไปโฟกัสไอ้เรื่องความเจ้าชู้ไอ้เรื่องความนอกใจของคนรักเราเนี่ยหนึ่งเราก็เปลี่ยนเขาไม่ได้สองบางทีเราก็ยังต้องอาศัยเขาอีกเนี่ยมันก็เลยเป็นสถานการณ์ที่ว่า ใครบางคนเนี่ยก็ต้องเลือกที่จะปิดหูปิดตาตัวเอง เลือกที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ แล้วก็ไปตามน้ำกับเหตุการณ์ แล้วก็ยังจะต้องรักษาหน้าเขา รักษาหน้าเรา เพื่อให้ความสัมพันธ์ของคุณอยู่รอด อันนี้ก็เป็นสถานการณ์ของใครบางคนที่ผู้จัดมองเห็นเนาะในอีกด้านหนึ่ง และส่วน ในอีกด้านหนึ่งเนี่ย อย่างบางคนเนี่ยคุณไม่ได้ แต่งงานกัน ไม่ได้มีลูกเต้าด้วยกัน หรือว่ายังไม่ได้มีทรัพย์สินภาระหน้าที่ผูกพันอะไรด้วยกัน ตอนนี้คุณก็คงจะรู้แล้วล่ะว่าตัวตนธาตุแท้ของคนรักคู่ครองของคุณเนี่ยเขาเป็นคนยังไงนะ หนึ่งเป็นคนเจ้าชู้นะ เพราะเขาเขาก็มีจุดอ่อนข้อเสียด้านมืดของเขา ที่มีอยู่ในตัว แล้วก็อย่างบางคนเนี่ยก็อาจจะไม่ดีมีหรือเป็นอย่างที่เขาอวดอ้างพยายามสร้างภาพนะ แล้วก็ เนี่ยพลังงานของไพ่เก้าถ้วยที่ปรากฏขึ้นมาในลักษณะของไพ่กลับหัว หมายความว่าคนคนนี้เนี่ยชอบมีความสุขบนความทุกข์ของครอบครัว แล้วก็ใช้เงินทองไม่ดูฐานะตัวเอง แล้วเป็นประเภทติดลบด้วย ถ้าเกิดว่าคุณเจอคนแบบนี้นะ ไม่มีอะไร ภาระผูกพันต่อกัน แล้วคุณก็เห็นแหละว่ามันไม่มีคำมั่นสัญญาอะไร แล้วอย่างบางคนเนี่ยคุณอยากจะลงลึกในความสัมพันธ์ สมมุติว่าคุณอยากจะจดทะเบียนหรืออยากจะทำอะไรที่มันชัดเจนเป็นการผูกมัดกัน คุณเองคุณก็ยังกลัวเลยผูกมัดไปทำไมกับคนแบบนี้ มันไม่มีอนาคต ฉะนั้นก็ขึ้นอยู่ที่ทางเลือกของคุณ เพราะว่าเป็นไพ่สองดาบ คุณมีทางเลือกนะ เลือกที่จะอยู่หรือไปในความสัมพันธ์นี้ แล้วคุณก็ดูว่าคนคนนี้เขา มีผลประโยชน์อะไรให้คุณบ้าง หรือว่าคุณจะต้องตรวจสอบความคิด ของคุณนะว่าคุณอยู่ตรงเนี้ยเพื่อเป้าหมายอะไร คุณมีเหตุผลอะไรเนาะ อย่างที่ผู้จัดบอกอะต้นทุนของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน อย่างบางคนเนี่ยคุณอาจจะมี ภาระหน้าที่ทรัพย์สินที่คุณลงไปร่วมกัน ถ้าเกิดว่าถึงแม้คุณไม่ได้จดทะเบียนสมรสหรืออะไรก็ตาม บางทีคุณก็อาจจะต้องรอให้ ขายหุ้นหรือว่าขายสินทรัพย์ให้ได้เงินของคุณกลับคืนมาหรืออะไรแล้วถึงเวลานั้นเนี่ยคุณก็ค่อยตัดสินใจ เหมือนกับว่าเป็นสถานการณ์ที่จะต้องไปตามน้ำแล้วก็เป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้องใจเย็น ไม่ต้องนึกถึงหน้าตาไม่ได้ต้องนึกถึงศักดิ์ศรีเพราะว่าช่วงเวลานี้ ศักดิ์ศรีกินไม่ได้นะไม่มีคนช่วยจ่าย ค่าเช่าบ้านค่าน้ำค่าไฟผู้จัดก็ขอให้คุณโชคดีกับทุกการตัดสินใจ และถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ กรุณาช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะ แล้วก็ให้คุณเข้าไปดูช่องของผู้จัดเนี่ยผู้จัดก็จะทำนาย คนที่เกิดใน ปีนักษัตริย์ต่างๆ แล้วก็คนที่เกิดในเดือน ต่างๆ เพื่อตรวจสอบ ความสัมพันธ์ของคุณกับสถานภาพที่เป็นอยู่ว่าคุณควรที่จะไว้ใจกันได้ไหม หรือว่าช่วงเวลาเนี้ยถ้าคุณถ้าเกิดว่าคุณไม่มีทางออกไม่มีทางไป คุณควรจะปฏิบัติตัวยังไง แล้วสถานการณ์ที่เป็นอยู่เนี่ยมันจะดีขึ้นได้ขึ้นได้ไหมนะ อันนี้ก็ให้คุณลองเข้าไปดูในช่องของ StarTarotusa นะ ก็ลองกดเข้าไปดู ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ